สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ทางโซเชียลทางออนไลน์ทุกท่านนะครับ ผมสุวัฒน์ ภักดีพัฒนพานิชนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารช่องทางการจัดจำหน่ายจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน คิงไว เอเชีย นะครับ วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับทุกท่านในเรื่องของการสื่อสารนะครับ เรื่องข้อมูลกองทุน ที่จะมีประโยชน์กับ ผู้ลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลงทุนรายย่อย ในนามสถาบันก็ดีนะครับ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ย ก่อนที่จะเข้าสู่การแนะนำกองทุน ผมจะขออนุญาตแนะนำในส่วนของ ความเป็นมาความเป็นไปเป็นมาของทาง คิงไว นิดหนึ่ง เนื่องจากว่าเราเองก็ต้องถือว่าเป็นเรียกว่าเหล้าเก่าในขวดใหม่นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นเคยว่าเอ๊ะ คิงไว คือใครนะครับ แต่ว่าท่านที่อยู่ในแวดวงการลงทุนเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว อาจจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า คิงไว เองเนี่ยจริงๆแล้วเดิมทีเราคือ Manulife Asset Management เก่านะครับ ในส่วนของ คิงไว นะครับ เดิมทีเนี่ย ในภายใต้ใบอนุญาตของ Manulife Asset Management เนี่ยซึ่งได้ถือก่อตัวขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะครับ ปีนี้นี่เองที่ ขั้นตอนการ เปลี่ยนผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเจ้าของเนี่ยได้เสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วก็ได้รับการอนุมัติจากกลต.นะครับ เปลี่ยนชื่ออย่างสมบูรณ์แบบ ก็จึงเป็นที่มาของ คิงไว Asset Management Asia นะครับ ต้องบอกว่า คิงไว Asset Management หรือขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า เค ดับเบิลยู ไอ เอ เอ็ม แล้วกันนะครับ ทาง เค ดับเบิลยู ไอ เอ เอ็ม เนี่ยเราเองก็มีปณิธานในการทำธุรกิจที่ต้องบอกว่าก็ยึดถือในเรื่องของผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นหลัก ครับ ยังคงยึดถือในสิ่งนี้อยู่ เราเองเป็นบลจ.น้องใหม่ที่ต้องเรียกได้ว่าตั้งใจในความเป็นยูนิค คือเราอาจจะไม่ได้มีการออกกองทุนเป็นร้อย สองร้อย สามร้อยกองนะครับ ตามเทรนด์หรือตามความต้องการของตลาดในช่วงและเวลาใดเวลาหนึ่งหลายๆกองทุน แต่ว่าเราจะคัดสรรหรือเน้น เลือกกองหรือออกกองที่ คิดว่ามันจะมีประโยชน์นะครับต่อผู้ลงทุนจริงๆและต่ออุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ในส่วนของทีมงานผู้บริหารเองต้องบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็นผู้บริหารชุดเก่าจากทาง Manulife นะครับ แล้วก็มีทีมงานนะครับอื่นๆที่ประกอบขึ้นมาเป็น คิงไว เพราะฉะนั้นเชื่อเหลือเกินว่าในแง่ของการบริหารงานเนี่ยทุกอย่างยังคง มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็สามารถสรรสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมนักลงทุนได้เช่นเดิมนะครับ โอเค ก็อันดับถัดไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราขออนุญาตเข้าสู่ภาคของกองทุนกันเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นด้วย กองทุนที่ กองทุนกองทุนรวมที่ลงทุนในต่างประเทศนะครับ เอฟ ไอ เอฟ ในวันนี้ทาง คิงไว เองเรามีความยินดีที่จะเสนอทั้งหมด สอง กองนะครับ กองแรกเนี่ยคือ กองทุนเปิด KWI Healthcare FIF หรือที่ เรียกสั้นๆว่า KWI Healthcare นะครับ KWI Healthcare เนี่ยจริงๆเราเองลงทุนในกองทุนหลักก็คือ เอ็ม จี เอฟ Healthcare Fund หรือว่า Manulife Global Fund นะครับ Healthcare Fund ซึ่งการลงทุนในกองนี้เนี่ยก็จะ มีการลงทุนในรอบปีเนี่ยในรอบปีบัญชีเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนนะครับ แล้วกองทุนนี้เราแบ่งเป็นสองชิ้นด้วยกันก็คือใน ที่เรารู้ในตัวย่อคือตัว A กับตัว D นะครับ ก็คือตัว A ก็คือชนิดสะสมมูลค่านะครับ แล้วก็ตัว D ก็คือชนิดจ่ายเงินปันผลนะครับ ในส่วนของกองทุนหลักของเราเนี่ย เอ็ม จี เอฟ Healthcare Fund นะครับ ลงทุนอย่างน้อยร้อยละแปดสิบของมูลค่าทรัพย์สินสุทธินะครับในตราสารทุนและหลักทรัพย์ที่อ้างอิงกับตราสารทุนของกลุ่มบริษัทวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์หรือว่า Health Science Company นะครับ ในแง่ของ Portfolio Characteristic ของของกอง เอ็ม จี เอฟ Healthcare Fund ต้องบอกว่าถ้ามองในเรื่องของ country นะครับสัดส่วนการลงทุนเกินกว่า สามในสี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเราก็ทราบดีว่าสหรัฐอเมริกาเองก็เป็น ผู้นำในตลาดโลกนะครับตลาดโลกตลาด Healthcare นะครับ แล้วก็กระจายตัวตามภูมิภาคอื่นๆ เป็นสัดส่วนลดหลั่นกันลงไปนะครับ ในส่วนของ sector breakdown หรือว่าเอ๊ะแล้วเงินที่นักลงทุนลงมาจะไปลงในกองไหน จะไปลงในอุตสาหกรรม sub sector ไหนเนี่ยข้อมูลล่าสุดนะครับเมื่อ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับปัจจุบันนี้เงินลงทุนทั้งหมดเนี่ยพอร์ตประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์จะไปอยู่ที่กลุ่ม Pharmaceutical หรือว่ากลุ่มยานะครับรองลงมาก็จะเป็น Healthcare Equipment and Suppliers ก็พวกเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆนะครับ Biotechnology สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับ Healthcare Provider and Service ก็คือพวกผู้ให้บริการนะครับทางการแพทย์และการบริการทางการแพทย์ Life Science Tool and Service ก็คือพวกวิทยาศาสตร์ ชีวภาพต่างๆนะครับเครื่องไม้เครื่องมือและบริการ Healthcare Technology นะครับ Insurance แล้วก็ หุ้นกลุ่ม cash หรือ cash equivalent ที่เทียบเท่าเงินสดนะครับ อันนี้คือในส่วนของ sector breakdown ทีนี้ หลังจากที่เราเห็น sector breakdown แล้วเรามาดูในแง่ของ performance กันนะครับ ก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ทั้งสองกองไม่ว่าจะเป็นกองที่แบบสะสมมูลค่าหรือว่าจ่ายเงินปันผลเนี่ย performance ที่เราทำได้ในแต่ละ period เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับ benchmark นะครับ ซึ่งเราใช้ เอ็ม เอส ซี ไอ Healthcare World Index นะครับ Year to date ของเราเนี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ benchmark อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ถ้าไล่ดูแต่ละ period ก็จะเห็นว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ แต่มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจที่ที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟัง เสริมนอกจากสไลด์ในชุดนี้นะครับ ต้องบอกว่า healthcare เนี่ย กอง Healthcare ถือว่าเป็นกองที่ถ้าในแง่ความเสี่ยงในการลงทุนคือระดับ เจ็ด นะครับ แล้วก็ ผลงาน year to date ในกลุ่มของ sector healthcare ล้วนๆในประเทศไทยเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เรามาเป็นอันดับสอง นะครับ year to date return ใน sector healthcare เนี่ยเราอยู่อันดับสองอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแง่ของ standard deviation หรือว่าความผันผวนของกองนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ไม่ใช่เฉพาะกอง healthcare ของ คิงไว ที่สามารถทำตัว สามารถบริหารการความผันผวนได้อย่างดีนะครับ กองอื่นๆนะครับก็เราเองก็สามารถบริหารเรื่องความผันผวนได้อย่างดีเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ ในแต่ละ sector ที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยต้องบอกว่าล่าสุด sector ที่ outperform หรือว่ามีผลการดำเนินงานที่ดีมากๆคือในเรื่องของ Life Science Tool and Service นะครับก็คือพวกวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือการให้บริการทางการแพทย์นะครับแล้วก็ เทคโนโลยีนะครับเกี่ยวกับทางการแพทย์อื่นๆนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วจะมีแต่เรื่องดีๆเหรอมีแต่มุมบวกเหรอจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า ในช่วงโดยเฉพาะไตรมาสที่ผ่านมานะกลุ่ม Healthcare ได้รับ Impact พอสมควรถามว่าเกิดจากอะไรนะครับอย่างที่เราทราบกันคือ Negative Impact ที่ส่งผลต่อ Healthcare ก็ แน่นอนคือการลงทุนทั่วโลกนะครับ ยักษ์ใหญ่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเรื่องของ คิว อี Tapering นะครับที่ที่ยังไม่มีความชัดเจนนะครับลากความไม่แน่นอนกันมาต่อเนื่องนะครับ ปัญหาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศจีนนะครับ China Evergrande นะครับตรงนี้ก็ก็เป็น negative impact รวมไปถึงอัตราภาวะเงินเฟ้อทั่วโลกที่ยังอยู่ในระดับที่สูง นะครับ ซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยเราอยากจะบอกว่าสำหรับกองทุน Healthcare นั้นเนี่ย ชีวิตของเรานะครับคนทั้งโลกยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่กับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งเราจะเริ่มได้ยินสโลแกนที่หลายๆสถาบันหลายๆกลุ่มวิจัยเนี่ยได้พูดถึงกันแล้วว่าหลังจากนี้ชีวิตเราจะเป็นยังไงระหว่าง live with COVID versus zero COVID นะครับในกลุ่มประเทศที่วันนี้เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้าเขารับรู้แล้วว่าโควิดยังคงอยู่กันไปอีกนานเพราะฉะนั้นเขาเลือกที่จะใช้ strategy ในแง่ของ live with COVID คือใช้ชีวิตอย่างไรท่ามกลางที่ยังมีโควิดอยู่ นะครับแต่ในอีกกลุ่มบางประเทศที่วันนี้ยังมีความพยายามอย่างเหลือเกินที่จะพิชิตโรคร้ายนี้ให้ได้นะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไป นะครับนั้นอันนี้คือภาพรวมของกองทุน Healthcare ของเรานะครับ